เอาล่ะทุกคนวันนี้พี่โอมาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้แหละ มีกุญแจให้ดอกหนึ่งเป็นสีแดง เอ๊ะ สวัสดีเธอ อ่านะฮะ เข้าประตูนี้สีแดง ได้กุญแจออกมาเป็นสีน้ำเงิน เราต้องไปหาประตูที่มันมีแม่กุญแจเป็นสีน้ำเงินสินะ อ่าครับตอนนี้เพื่อนๆเข้ามากันเยอะเลยทีเดียว อ่ะไปไหนไปกันแล้วกัน ไปด้วยช่วยกัน กุญแจสีน้ำเงินอยู่ตรงไหน ไม่ใช่ตรงนี้ละ เดี๋ยวก่อน อยู่ตรงไหนวะ นี่ไงเจอละ โอเค ประตูสีขาวโผล่มาอีกโลกหนึ่ง อะไรกันครับเนี่ย ทุกอย่างเป็นสีขาว ตรงนี้มีกุญแจสีเขียว เดี๋ยวต้องไปหากุญแจสีเขียวมานะครับ ส่วนตรงนี้กุญแจสีเหลืองเราได้มาแล้ว ฮ่าฮ่า เราก็เอาไปไข กลับไปไขหาประตูที่เป็นประตูสีเหลือง ประตูที่มีแม่กุญแจสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้รู้สึกว่าใจคอไม่ค่อยดี ทำไมมันโล่งๆ นี่มันสีชมพู โอ้ย หายากเหมือนกัน ทางเป็นเขาวงกตเลยทุกคน เอาละ เอาอันนี้ก็สีฟ้า ไม่ได้ไม่ได้ หาสีเหลืองก่อน ตอนนี้ อ้าว นี่ไงเจอแล้วสีเหลือง โอเค จัดว่าแจ่ม ได้อะไรมาเนี่ย เหมือนจะเป็นเหรียญทอง โอเค มันเอาไว้ใช้ในการทำอะไรเอ่ย ตรงนี้ไม่ใช่ เขาบอกว่าเอาไว้ปลูกอะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ แต่เหรียญล่ะ เดี๋ยวดูก่อน เดินไปเรื่อยๆก่อน ต้องเดินอย่างระมัดระวัง เพราะว่าในนี้มันอาจจะมีอะไรที่เราซ่อนอยู่ ดักรอเราอยู่ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเดินอย่างระวัง อุ๊ย นี่ไงตู้กระชับปอง ใช่ไหม จริงด้วย อุ๊ย เดี๋ยวมีเสียงอะไรมา ใจคอไม่ค่อยดี อุ๊ยอุ๊ย เก็บก่อน ตอนนี้ได้กุญแจสีเขียวแล้ว เราจำได้ว่ากุญแจสีเขียวมันอยู่ในประตูที่สว่างวาบ เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องไปหา จำได้ว่ามันอยู่ในประตูที่มันเป็นประตูสีน้ำเงินใช่ไหม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร นี่นี่นี่เข้าก่อน เข้าก่อน โอเค เข้าไปละ น่าจะปลอดภัยในโลกนี้ นี่แหละที่ใช้กุญแจสีเขียว ได้อะไรมาเนี่ย เป็นกุญแจสี สีน้ำตาลหรือเปล่า คล้ายๆอย่างนั้น อ่ะ งั้นกลับไปหาประตูที่มีกุญแจสีน้ำตาลครับ อุ้ย แต่มันมีเสียงอะไรบางอย่าง นี่หลบตรงนี้ก่อนดีกว่า หายไปละ ไว้ใจไม่ได้นะครับ กุญแจสีน้ำตาล ประตูสีน้ำตาลอยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้นะครับ กุญแจทั้งหมดมีทั้งหมด สิบห้า สิบห้า ไอเทมนะ น่าจะรวมเหรียญไปด้วยนะครับ เราต้องเก็บให้ได้ครบทั้งหมด สิบห้า อย่าง ตอนนี้เรามีกุญแจสีน้ำตาล หาประตูสีน้ำตาลก่อนเร็วพวกเรา อยู่ไหนวะ อุ๊ย เสียงอะไรอีกแล้วเนี่ย งานงอก วุบ โอ้หลบก่อน หุย เฉียวไป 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 ไม่มีปัญหา ไปยัง ไปยังเธอไปอ่ะไปละอ้าวสไลเดอร์อย่างนี้เลยดีกว่า นี่ไงกุญแจสีน้ำตาลไปด้วยอ้าวโอเคนี่กุญแจสีชมพูใช่ไหม ได้เสีย โอเคมีเสียงไกลๆเอ้ยไม่ใช่อันนี้ต้องใช้สีขาว งั้นเดี๋ยวนะต้องหาประตูสีน้ำเงินเอ้ยไม่ใช่น้ำเงินประตูสีชมพู ประตูสีชมพู มันอยู่ตรงไหนนะ เอหรือฝั่งนี้หว่า ทางนี้ดีไหม อุ๊ยมีเสียงอะไรมาอีกแล้ว ใจคอไม่ค่อยดีเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อน เผื่อกันเหนียวรอดนี่รอดทางเล็กลอดรูหนู ทางนี้มีอะไรหรือเปล่า นี่ไม่ใช่ อ่าแล้วตอนนี้สับสนหลงทาง นี่ไงเจอแล้วโอเคประตูสีชมพูแจ๋วเลย เขาบอกว่าควรจะมีสิ่งสกปรกที่ไหนสักแห่ง ก็น่าจะเป็นตรงดินเมื่อกี้ที่เราเจอหรือเปล่า อันนี้มันดูเหมือนคล้ายๆกับเมล็ดพืชอะไรบางอย่าง ไหนลองสิ โชเดะนี่ไงล่ะครับต้นถั่ว ต้นถั่วของแจ็ค ได้กุญแจมาละเป็นกุญแจสีส้ม เฮ้ยมีเสียงอะไรด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีนก่อนปีนก่อน หลบหลบหลบ มันคงไม่ปีนตามขึ้นมานะ เอาละไปแล้วก็ ทางสะดวก เพื่อนๆหายไปไหนหมดอ่ะเจอแล้ว วิ่งกันป่าลาบอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเดี๋ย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 วนี้นี่นี่นี่ฟึบ เข้ารูสิจ้า โอ้ยยังอันตรายยังอันตรายยังอันตราย เดี๋ยวทำไงดีทำไงดีทำไงดีทุกคน แย่แล้ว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 มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วประตูสีส้มประตูสีส้มเข้าไปแล้วครับโอ้โหวาบเข้าไปประตูสีขาว ที่นี่มันห้องอะไรเนี่ย เฮ้ยมีกุญแจสีเทาด้วย มันไปยังเนี่ยน่าจะไปแล้ว ไม่มีเสียงเพลงอ๋อมีมีเบาๆยังไว้ใจไม่ได้ ต้องเอาให้แน่จริงก่อนเข้าโซนปลอดภัยโอเค ไหนมันอยู่ไหนอะ เนี่ยมันอยู่แถวๆนี้จริงๆด้วย โอ้โห เดี๋ยวนะตอนนี้เราถือกุญแจสีเทาอยู่ จะไปยังไงดีล่ะ ไอ้สามเหลี่ยมที่เห็นอยู่ตรงกลางแดงๆจางๆนี่น่าจะใช่ตำแหน่งของ สัตว์ประหลาดนะครับ เอาละเพื่อนๆออกไปล่อตะเข้กันหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวครับตอนนี้ฟึบ กุญแจสีเทาใช่ไหม นี่กุญแจสีส้ม ไม่ใช่มันมาทางนี้เปล่านะ ไอ้ยะ อยู่ตรงไหนวะ ฮะอ่ะนี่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 เจอแล้ว เรียบร้อยฮะเข้ามามีกุญแจสีม่วง อ่ากุญแจสีม่วงเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแดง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 ลอดลอดฟึบนี่ โอเคไปต่อแล้วครับโอเค จัดว่าแจ๋ววาบมาอีกที ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ดูเหมือนจะเป็น เหมือนในชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์นะครับ มันมีพวก ซี พี ยู พวกแรมด้วย นี่เป็นประตูที่ต้องใช้กุญแจสีดำ โอ้โอแต่ตรงนู้นดูเหมือนจะมีไอเทมอยู่ เป็นขวาน โอเค เหมือนเราจะเคยเห็นประตูที่มันมีแผ่นไม้แปะอยู่นะครับอ่ะต้องจำไว้ว่าตรงนี้ต้องใช้กุญแจสีดำนะ เพราะฉะนั้นก็ ความจำต้องดี อ่าตรงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงในการกระโดดนะครับ มาแล้วครับ ขวานบิน มาแล้วจ้า ไหนเอาไว้ใช้ตรงไหนเดี๋ยวก่อน เหมือนมันคุ้นๆว่าเคยเจอ ประตูไหนก็ไม่รู้ละที่มันมีแผ่นไม้ ปิดขวางอยู่นะครับเดี๋ยวก่อนอุ๊ยเอาอีกละ ไม่ชอบเสียงนี้เลยอ่ะหวัดดี เข้า safe zone กันดีกว่า โอ้ย ตามตูดมาติดๆทางนี้เปล่า รอดฟึบ ใช่ไหมไม่ไม่ใช่แฮะ ตรงนี้เปล่าวะอู้ เหมือนมีอะไรตามมาเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักนิดนึง ตั้งหลักนิดหน่วยอ่านี่ไงตรงนี้ไง ประตูที่มีแผ่นไม้เรียบร้อยเอาเดินทะลุแผ่นไม้มาเฉยอ่าได้กุญแจสีขาวแล้วครับ กุญแจสีขาว เหมือนคุ้นๆ กุญแจสีขาว เอ แต่ว่าเมื่อกี้ในโลกโลกคอมพิวเตอร์นี่มันต้องใช้สีดำใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นกุญแจสีขาวน่าจะอยู่ตรงเขาวงกตนี่แหละ อุ้ย ไหน นั่นไงตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตัวมันหัวแบบ หัวเป็นเหมือนข้าวหลามตัดอะ แล้วมีปากใหญ่ๆด้วยทุกคน มันคือเจ้าวูลลี่นี่เองนี่ไงได้แล้วอุ๊ยกุญแจสีดำโอเค อย่างนี้น่าจะ น่าจะเรียบร้อยนะทุกคน เอาละครับ เราก็ไปหาประตูที่ เดี๋ยวนะเราค่อยเปิดประตูสีอะไรนะ ที่มันเข้าไปเหมือนห้องคอมพิวเตอร์ อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวนะมันประตูสีอะไรวะ อุ้ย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 มีเสียงมีเสียงมีเสียงรอดก่อน ไปยังไปยังไปยัง มันใกล้เข้ามาฮะทุกคน นี่ไงยิ่งใกล้ ยิ่งใกล้ยิ่งสถานการณ์ไม่ค่อยดีนั่นไง เห็นเห็นเงาจางๆเห็นช่วงล่างเดินผ่านไปมันยังวนเวียนอยู่แถวนี้ครับทุกคน ยังไม่ต้องรีบร้อน ใจเย็นก่อน ออกไปตายไม่คุ้ม ตรงนี้ห้องอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ ตรงนี้เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะยังมีสีฟ้าอีกเหรอ เดี๋ยวนะมีสีฟ้าอีกอันนึงเหรอ ไอ้ยะไม่ใช่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ งงงงหลงทาง หลงทางไปหมดแล้วนี่มันสีฟ้าเอ้า เอ๊ะเดี๋ยวนะตรงไหนอะ ไอ้ยะ เดินสวนกับเพื่อนมาตรงนี้ก็ไม่ใช่นี่มันประตูสีชมพู เอ๊ะตอนนี้ เริ่มงงตัวเองแล้วครับ เราต้องเอากุญแจสีดำไปไขในห้องที่มันเป็นโลกของ โลกของคอมพิวเตอร์นะ โลกดิจิตอล เดี๋ยวไปทางนี้เปล่า ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้กุญแจสีเหลือง เอ่อ ตรงไหนอีกล่ะ เฮ้ย มีเสียงตึดึงตึดึงอีกแล้วเนี่ย ไม่ชอบเลยให้ตายโรบิน นี่วึบ ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนวะ เอ๊ะ หาไม่เจอทุกคน เดี๋ยวไม่ใช่ อันนี้ เหมือนยิ่งเดินยิ่งวนแฮะ อันนี้ก็ถือว่างานยากละ ไม่ใช่อ่ะ อ่ะ ลอดกลับไป โอ้ ตรงไหนแล้วเนี่ย แม่สาวน้อย ไอ้ตรงนี้ใช่ปะ ตรงนี้ปุ๊บ มุดเข้าไปปุ๊บ อุ้ย อันตราย อันตราย บรรยากาศไม่ดี สีแดงอึมครึมแบบนี้ ออกไม่ได้นะครับ ต้องระวังนิดหน่อย อ่ะครับ โอเค รอดพ้นอันตราย อันนี้ตู้กระชับปอง เดี๋ยวนะ วนหา รู้สึกแค่แค่วนหาก็เหนื่อยแล้ว อะไรเนี่ย เอ เข้า safe zone มาทะลุอีกฝั่งหนึ่ง ทางนี้เปล่าวะ ทางนี้ไม่น่า เอ เดี๋ยวหา อ่ะ ปัดนี่ไง นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว นี่แหละ อ่า อันนี้แหละที่เราต้องไปไขประตูสีดำนะครับทุกคน แต่ก็ต้องโดดอย่างระมัดระวังนะครับ นี่ ค่อยๆโดดไป ล่วงไปนี่ งานงอก อ่าแล้วครับ กุญแจสีฟ้า ตอนนี้ครบ สิบห้า ดอกแล้วที่เราได้ เพราะฉะนั้นก็ เอาละ เตรียมตัวจบเกม ปึ๊บ อืม ปึ๊บ ค่อยๆโดดนะ พลาดไม่ได้แล้วนะ โอ้โห อันนี้ถือว่ามาไกลละ มาไกลเกินจะยอมแพ้ มาแล้วครับ เสียงตึงดึงดึงดึงมาอีกแล้ว เอาละสีฟ้าอยู่ไหน สีฟ้า เมื่อกี้ผ่านมาตั้งสองรอบ แต่จำไม่ได้ เดี๋ยวนะ นี่พวกเธอรู้ไหม ประตูสีฟ้าอยู่ไหน พวกเธอรู้ไหม อุ๊ยอุ๊ยมาแล้ว รอดก่อนครับ รู้จักทางหนีที่ไล่ดีๆ มุดได้มุด รู้สึกว่าเจ้าปีศาจมันจะเดินเร็วกว่าเราด้วย ถ้าเดินเอ้อระเหยบอกได้เลยว่า กลายเป็นเหยื่อแน่ๆ ตรงไหนเนี่ย สีฟ้า สีฟ้า สีฟ้าอยู่ตรงไหน สีฟ้ามันอยู่ตรงไหน ไอ้นี่ไง โอเค ออกมาแล้ว อุ้ย นี่อะไรเนี่ย ทำไมมันมาเกะกะขวางทางรอดปุ๊บ ออกประตูอีกทีนึง แจ๋ว เอ๊ะ ทางตันเหรอ เดี๋ยวมีเวลาอยู่ สี่ สาม สอง หนึ่ง อะไรอะ ไปไม่ได้อะ ไอ้นี่ไงเจ้าสัตว์ประหลาด โอ้ยเจ้าหัวดอกไม้กินคนเอาวิ่งดีครับไปไหนก่อน มั่วแล้วครับตอนนี้อ่ะถูกทางด้วยกระโดดฟึบนี่แน่ รอดรอดได้ไหมรอดรอดรอดฟึบโอ้ยเกือบเกือบเกือบทางไหนต่อทางนี้ไม่ได้ไม่ได้ตันตันตัน โอ้ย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 กระโดดไหมกระโดดปึ๊บอือหือกระโดดอีกทีนึง โอเคโอ้โหมันใกล้เข้ามาแล้วทางไหนดีทางนี้แล้วกันเสี่ยงไป ถูกด้วย ตรงนี้ต้องรอดฟึบอือหือสไลเดอร์ไปเลยฟึบกระโดดโบเชะทางไหนแล้วเนี่ยนี่แล้วกัน เอาโชคดีอีก lucky กระโดดข้ามฟึบ อันนี้รอดใช่ไหมฟาบเจอยังประตูผ่านยังเนี่ย ตรงนี้ เดามั่ว โอ้โหมีดวงเรื่องเดา ฟึบอือหือกระโดดข้ามกระโดดอีกทีนึง เอาอะไรตรงไหนเนี่ยนี่ไงประตูเจอแล้วโอเค ผ่านแล้วครับทุกคน น่าจะจบแล้วมั้ง โอ้ย เอาล่ะถ้าจบก็ถือว่าแจ่ม นั่นไงล่ะโอเคจบจนได้นะครับใครที่ชอบอยากเล่นตามเดี๋ยวจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้นะครับอุ้ย มีเจ้าหมีมันนอนอะไรที่เตียงนี้ด้วย อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe YouTube Awake นะครับแน่นอนพี่โอลงทุกวันวันละคลิปนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้รวมไปถึงจะแอดเพื่อนก็ได้และนี่คือวูลลี่นะครับ เจ้าปีศาจดอกไม้กินคน โอเคคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากความสนุกไว้ด้วยนะจ๊ะทุกคนสวัสดีครับ